ค่ะ เดี๋ยวถอดแมสก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อกี้คือช่วงเวลาที่วิกฤตนะคะ ตอนนี้ทุกคนต้องสวมแมสนะคะ เพื่อความปลอดภัยในโลกปัจจุบันนะคะ ฉันแก้วตาโชติสิงห์นะคะ ในแบรนด์ของสมุนไพรแก้วภูพานะคะ ก็ยังต้องต่อสู้กับวิกฤตนี้นะคะ
ดิอ่ะ
ถ้างั้นขยับเข้ามาใกล้
ถ้าอย่างเงี้ยได้มุมเดิมที่ผมทำให้พี่อย่างเงี้ย
อันนี้ไม่เอา
ถือลองถือดู
ได้ไหม
พี่ถือต่ำๆหน่อยเออจะได้ไม่เห็นสีเขียวแต่ไม่ได้ครึ่งบนพี่ลองดูก็ได้ลองพูดดูอ่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตนะคะ ทุกคนจะต้องอยู่ในยามวิกฤตนะคะ โควิด-19 ระลอก 3 นะคะ ซึ่งมีสายพันธุ์อังกฤษ สายพันธุ์อินเดียมากมายเลยนะคะ ก็ขอใส่แมสก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นของเล่นชนิดใหม่นะคะ ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ผ่านวิกฤตโควิด-19 ไปด้วยกันนะคะ เช่นเดียวกับแบรนด์แก้วภูพานะคะ ดิฉันแก้วตาโชติสิงห์นะคะ เป็นเจ้าของกิจการของแบรนด์แก้วภูพานะคะ แล้วก็ จากสถานการณ์โควิดนะคะ ทำให้ดิฉันต้องปรับตัวนะคะ ไม่ว่าในเรื่องของการค้าการขายนะคะ การลงทุนนะคะ เริ่มต้นนะคะ จากการที่เราต้องเรียนรู้ว่าโลกใหม่เขามีอะไรที่พัฒนาและก้าวไกลไป คนรุ่นใหม่ทำอะไรบ้างนะคะ หลังจากที่อยู่บ้านกันนะคะ แล้วก็คนที่วัย 50 ก็ต้องเรียนรู้พร้อมๆกับดิฉัน งั้นเราก็เริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ใครคิดว่า YouTube สำคัญไหมคะ นะ ฝากให้คิดนิดนึงนะคะ ข้อที่2นะคะ ในเรื่องของ Facebook นะคะ สำคัญนะคะ แล้วก็ข้อที่3 Shopee นะคะ ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ข้อที่4 Lazada นะคะ ช่องทางต่างๆในที่กล่าวมานี้นะคะ ก็จะทำให้ธุรกิจณปัจจุบันที่เป็นโลกแห่งโลกใหม่นะคะ ต้องขอบคุณโควิด-19 นะคะ ที่ทำให้เราพัฒนาเร็วนะคะ พัฒนาไปพร้อมๆกับสายพันธุ์ โรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ เราเองก็เหมือนกันในแบรนด์ของแก้วภูพาก็พัฒนานะคะ สินค้านะคะ แล้วก็พร้อมกับแพลตฟอร์มพวกนี้เพื่อจะให้ธุรกิจก้าวไปข้างหน้านะคะ ไม่ให้ล่มสลายไปกับโลกนะคะ ค่ะ ก็ เราก็จะเริ่มจากธุรกิจ เล็กๆสมัยก่อนขายหน้าร้านนะคะ ขายออกบูธออกงานทั่วไปนะคะ จากที่แบบไม่มีอะไรเลย จากณปัจจุบันก็สามารถมีร้านค้าและสินค้าที่ทุกคน คาดไม่ถึงว่ามันสามารถเอามาทำผลิตภัณฑ์ได้ อย่างเช่น ทุกวันนี้พวกเรากินข้าวไหมคะค่ะ ข้าวก็เป็นตัวหนึ่งที่มีประโยชน์มากมายนะคะ ในเรื่องของวิตามินต่างๆ เราก็เล็งเห็นว่าข้าวเนี่ยเมื่อมีประโยชน์ ในนามของผลิตภัณฑ์แก้วภูพาก็ได้คิดและพัฒนานะคะ สินค้าที่ทำจากข้าวนะคะ เริ่มจากข้าวหอมนิลซึ่งเราเห็นประโยชน์ของข้าวหอมนิลว่า มันมีสารสำคัญนะคะ ซึ่งมาช่วยในเรื่องของ เส้นผมเราได้นะคะ ก็พัฒนาจากข้าวธรรมดาเนี่ยค่ะที่เรากิน เอามาแปรรูปนะคะ เป็นแชมพูหอมนิลซึ่งตอนนี้นะคะมียอดขายนะคะติด top 10 นะคะ ไม่ว่า Shopee Lazada กดเข้าไปดูได้นะคะ ก็จะเห็นยอดขายของเรานะคะ หรือทุกคนที่สนใจกดเข้าไปติดตามใน Facebook แก้วภูพาก็จะเห็นยอดขาย สนใจที่จะเข้ามาลงทุนร่วมกัน หรือจะเข้ามาเรียนรู้พร้อมกันนะคะ หรือสนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์ว่ามันดียังไงมันช่วยเส้นผมยังไงนะคะ ก็อย่าลืมนะคะกดติดตามนะคะ กด Subscribe ได้ที่ YouTube แก้วภูพา Facebook แก้วภูพานะคะ แล้วก็ Lazada นะคะ แก้วภูพานะคะShopee แก้วภูพานะคะ KAEWPUPA นะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้โดยตรงที่เบอร์ 0623641969 ขอบคุณค่ะ